ทำอาหารแกล้งแฟนตอนนอนนะครับ ข้าว แบบแรกนะฮะ โอ้ยสุดยอดมากเลยกินพริกแตกแล้วนะน้องๆ
นะน่าเกลียดนะ ขอร้องเถอะ
โอ้ย จับดาบจับตาหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ย
เดี๋ยวในระหว่างรอน้ำเดือดนะฮะเราก็จะทำการ
โอ๊ย
สวัสดีครับผมนัททวิต วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปทำอาหารแกล้งแฟนตอนนอนนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราเอาคืนนะฮะหลังจากที่ดาวเนี่ยได้แกล้งเอาปูอลาสก้าผมเนี่ยแกล้งเอาไปทำกินนะครับผมก็วันนี้นะครับจะเอาเมนูของผมเนี่ยเป็นเมนูที่ผมอยากกินก็อยากจะเอาไปทำกินยั่วดาวนะก็คือเมนูแมงกะพรุนกับสไบนางน้ำจิ้มซีฟู้ดผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยเลยนะครับผมนี่มาดูวัตถุดิบกันพร้อมที่จะทำอาหารวันนี้แล้วนะครับผมตอนนี้ดาวนอนอยู่ข้างบนนะยังไม่รู้เรื่องเลยกำลังแบบหลับฝันดีหลับปุ้ยแบบจ้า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 ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมถึงใส่ชุดนักเรียนครับเฮ้ยผมก็อยากเป็นเด็กนะครับไม่อยากโตโอ้โหสมองคิดได้ไง เดี๋ยวเราก็จะทำการย้ายเข้าของเนี่ยไปชั้นบนแล้วก็ไปทำกินข้างบนเลยเอาให้ดาวตื่นเลยนี่มันก็เช้าอยู่นะยังสว่างเลยแดดยังจ้าอยู่เลยอะเอาง่ายๆนะครับเมื่อคืนดาวนอนดึกนะก็ตื่นสายกันนะครับผมก็เลยว่าผมจะปลุกดาวด้วยการทำอาหารอย่างนี้ดีกว่าเป็นคอนเทนต์แบบนี้เลยดีกว่าปลุกแฟนทำอาหารยั่วให้แฟนหิว <laughs> แต่ว่าเราจะไม่ให้ดาวกินนะตอนแรกเราก็จะทำการแบบว่าไม่ให้กินไม่ได้ช่วยทำแบบทำให้ดาวแบบโมโหหิวอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเราก็ปล่อยให้เขากินนั่นแหละก็ไม่ได้อะไรหรอกผมไม่ได้ใจร้ายหรอกเดี๋ยวผมก็ต้องย้ายโต๊ะขึ้นไปแค่ชั้นบนนะฮะดาวนอนอยู่ชั้นบนนี่นะครับคือแมงกะพรุนนะครับนี่แมงกะพรุนแบบนี้เลยแล้วสไบนางสไบนางนี่เราต้องเอามาแล่นะฮะก็คือตอนนี้มันยังเป็นแบบ เป็นก้อนอยู่นะฮะยังเกาะกลุ่มกันอยู่ผมเห็นช่วงนี้มีคนทำรีวิวกันเยอะมากทำกินทำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆผมก็อยากจะมาทำบ้างนะฮะเดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจะเป็นรสเด็ดของผมเองผมจะทำเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำอร่อยแค่ไหนแล้วผมจะยั่วดาวได้แค่ไหนแล้วก็ดาวจะหิวแค่ไหนดาวต้องแบบนัดมาทำกินอะไรตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะฮะดาวเป็นคนขี้รำคาญมากเวลาใครมารบกวนตอนนอนนะฮะก็อันนี้มันถึงเวลาตื่นแล้วครับน้องๆก็คือดูดิมันเช้าแล้วเนี่ยมันเช้าแล้วนี่ผมก็เป็นนักเรียนนะผมเรียนไปแล้วหนึ่งคาบก็ยังไม่ตื่นนะเดี๋ยวเราต้องจัดให้เขาตื่นให้ได้โดยการทำกับข้าวยั่วเลยดีกว่า โคตรเลย ดาวอยู่ห้องนี้นะครับ หลับปุ๋ยเลยเข้าไปดูก่อนนะ หลับลึกจริงๆเลย ยังไม่มีปฏิกิริยานะฮะว่าจะตื่นนะครับนี่ยกโต๊ะมาแล้วนะฮะไม่ตื่นไม่ตื่นใช่ไหมจ้าปลุกแบบทำกับข้าวเดี๋ยวเราก็จะมาอร่อยกันนะครับน้องๆมาบันเทิงกัน โอเคเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปิดไฟกันนะครับดูว่าดาวจะขยับหรือเปล่า เอ้ย ข้าวข้าว สว่างจ้าเลย เฮ้ยทำกับข้าวเลยเว้ย
น้าปิดไฟนี้
โอเคนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะมาทำ
อันดาจะนอน
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาลวกแมงกะพรุนกันเลยนะครับน้องๆโอเคเราจะทำอะไรกันก่อนดีอ่ะกับยำนะครับผมเราหั่นโอเค
ดังนี้
ทำเป็นอย่างเป็นอย่างนะครับเดี๋ยวผมขอเอาวัตถุดิบที่ยังไม่ได้ทำตอนนี้นะฮะย้ายไว้ลงข้างล่างก่อนนะครับผมโอเคมาแบบแรกนะฮะเราจะทำเหลือแค่สไบนางนะครับผม ใหญ่เลยนะครับ
เสียงดังดิ
มา เราก็ตัดไปอย่างเงี้ย
โอ๊ย
ตามความใจชอบนะครับชิ้นใหญ่ไหมฮะน้องๆหนูๆอะไรดาวเขาทำคลิป
รำคาญ เสียงดังทำไมเนี่ยนอนอยู่อ่ะ
เราก็มาทำคลิป นอนก็นอนไปดิเขาทำคลิปเนี่ยได้ยินหมดเนี่ยเขาอุตส่าห์ทำคลิปเนี่ย สไบนางเราซื้อมาประมาณครึ่งกิโลนะครับผมซึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หั่นตามใจชอบครับ
น้าตัวอย่าเสียงดังแล้วทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ไปทำข้างล่างวะ
เอ้ยตัวเองเขาทำอยู่นะ
ถ่ายข้างล่างได้ไหมอ่ะ
เขาอยากถ่ายข้างบนไง เหงื่อแตกเลยทำกับข้าวเหงื่อแตกเฉยน้องๆ นี่เราหั่นสไบนางเสร็จแล้วนะครับอุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
น้ามันมีกิน
เขาก็ทำคลิปอยู่
แต่ห้องเนี่ย
กินอะไรดาว
ว่าจะนอนอ่ะ
เสียงดังนะดาวในคลิป
คนมันง่วงไง
บน ง่วงอะไรดาวตื่นสายแล้วเนี่ยใส่น้ำบริสุทธิ์ลงไปนะครับบริสุทธิ์เหมือนหัวใจผมมาน้ำเดือดนะฮะแล้วก็ What the fuck โอ้ยแก้วเกือบตกน้องๆเดี๋ยวในระหว่างรอน้ำเดือดนะฮะเราก็จะทำการ
โอ๊ย
ทำน้ำจิ้มก่อนนะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เสียงดังอะไรนักหนาเนี่ยนะ
มันกี่โมงดาวดูนาฬิกาได้ดูนาฬิกามันกี่โมงแล้วที่รัก
แล้วทำไมไม่ทำข้างล่างอ่ะ
มันไม่ได้อรรถรสไง
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
มันใช่แหละเวลานี้เวลาของอาหารเช้าเราจะมาซอยพริกกันดีกว่าฮะ
โอ๊ ย
มันเป็นอะไรดาวจะ
มันเสียงดังอะเขาไม่ชอบใครมากวนเราตอนนอนน่ะ แล้วก็รู้อ่ะคนจะหลับจะนอนเนี่ยมาถ่ายอะไรตอนนี้เนี่ย
อะไรมันจะชักจะเป็นจะตายอะไรโอเคครับตอนนี้มนุษย์แฟนนะฮะได้ทำการบ่นนะฮะเราจะทำการแบบทำเบาๆนะครับผม เดี๋ยวโดนบ่นทำเบาๆ อ้อมะนาวเข้าตารู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทารารัดเบาเบา
แต่นะเทมันตกในห้องนะ
ใช้พริกทั้งหมดนะฮะใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตำแหลกแม่งทั้งหมด3อย่างนะครับผม โอ้ยสุดยอดมากเลยกลิ่นพริกแตกแล้วนะน้องๆ
น้ำมาเสียงดังขอร้องเถอะมันเหม็นในห้องเนี่ย
โอ้ยนี่ก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย แสบดากแสบตาหมดแล้วเนี่ย
เตียงมันหักอ่ะ
น้ำเดือดแล้วดูดิ โอเค โอเคนะฮะโอเคครับน้องๆจัดจานพร้อมกินแล้วนะครับผมแล้วนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับผม นี่เลย อุ้ยเด้ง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  เด้งเด้งเลยเด้งเด้งเลย
โหกินเต็มห้องเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วมันเหม็นเต็มห้องเลยเนี่ย แล้วคงจะนอนขอร้องเถอะ
แมงกะพรุนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โคตรแซ่บอะ ผักครับ
นะ
สไบนาง เราจะลองกินเพียวๆดูก่อนนะฮะ รสชาติจืดได้เรื่องเลยเราจะลองกินเพียวๆดูนะครับผมแบบไม่จิ้มน้ำจิ้ม โอ้ เราจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เหลือราดลงไปนะครับผมเพื่อได้ความอรรถรส
ทำอะไรอะ เพื่อ
โอ้โหน้องๆโอ้จุ่ม โอ้
นั่นมันตกหมดแล้วเนี่ย
อะไร อร่อยครับ
ก็ไม่กินดีๆไปกินข้างล่างดีๆก็ได้ ไหนดูดิ
อะไร เฮ้ย อะไรตื่นมาก็มาแย่งโอ้ยอะไรเนี่ย
กินหน่อย
ไง
เร็วๆช่วย
เขากินไทยASMR อยู่เนี่ย
ASMR อะไรจะกินด้วยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้
ลองกินดิคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเหรอ
แมงกะพรุนไงไม่รู้จักหรอ
แล้วอะไรยังบอก
อร่อยมากเลยวู้ฮู้
ไหน
เมื่อกี้บ่นอะไรฮะ
ไม่อยากกินด้วยแล้ว
นี่แป๊บนึงอย่ามายุ่งดิเขากินอยู่เนี่ย
เข้าไปเอาเข้าไป สนุก
สไบนางก็กรอบเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว อร่อยมากมอง
ลองกินหน่อยจิ้มอะไรน้ำจิ้มใครทำอ่ะ
ฉันทำเองเนี่ยตามเมื่อกี้ไง
เหรอ เผ็ด
เผ็ดจริง
ทำไมวันนี้เผ็ดจัง โอ้
โอ้หวี
ได้อยู่แต่เผ็ดไปแต่อันนี้กรอบดีเนาะ
โอ้มาแย่งเขากินอะไรเนี่ยฮะสุดท้ายก็มานั่งกิน
พริกกี่พันเม็ดเนี่ยทำไมเป็นเผ็ดขนาดนี้
โอ้มันแซ่บจะตาย
พ่อ สุดท้ายเขาก็ต้องมานั่งกินนี่ด้วย
ไปนอนสิไปนอน
ใครจะนอนลงโหทั้งกินทั้งเสียงไม่นอนหรอกกินอย่างเดียว
เนี่ยบ่นเมื่อกี้โอ้บ่นจะเป็นจะตายสุดท้ายไม่นั่งกิน นี่ครับ
หงุดหงิดนี่แหละมานั่งกวนอะไรก็ไม่รู้ คนจะหลับจะนอน
โคตรเผ็ดนะทุกคนผมใส่พริกเยอะไปจริง มา ต้องกินกับผักครับ
กรอบมีนะ
ว้าว ว่ายน้ำเหงื่อแตกจริงนะเนี่ยดูดิ
เผ็ดอ่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่ใหญ่มากเลย
โอ้ยน้ำ
ชิ้นใหญ่มาก กรุบกรุบกรอบกรอบหอมหวานอร่อยแซ่บ
อ๋อ โอ้โหเหงื่อแตก นั่น อะไรจะขนาดนี้เนี่ย
อร่อยอร่อยเว้ย ไปนอนไป
เมียวละเพชรนอนก็มากวนเดี๋ยวอันนี้เลยนะ
ก็คลิปนี้ผมแกล้งดาวสำเร็จนะสุดท้ายดาวก็มานั่งกินกับผมนะครับผมเอามานี่แล้ว <laughs> ปิดคลิปก่อน
มันเพชร
มานั่งปิดคลิปก่อนเราอย่าไปไหนเนี่ย
คลิปอะไรคนจะนอนไม่ใช่เวลาถ่ายไหมเนี่ย
โอเคนะครับผมถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้เราก็มานั่งกินยั่วแฟนนะครับน้องๆแฟนก็นอนแล้วก็บ่นผมยับเลยเมื่อกี้โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย